เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของการวิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันเนี่ยมีข้อแนะนำอย่างไรในเรื่องของการวิ่ง ซึ่งจัดทำและเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับสำหรับในนักกีฬาที่เป็นนักวิ่งมาราธอนเนี่ยจะมีร่างกายที่แข็งแรงและออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ในยามวิกฤตที่มีโรคโควิด สิบเก้า ระบาด การป้องกันโรคจะให้ความสำคัญของการดูแลสุขอนามัย ลดการเคลื่อนที่ของประชากร ทำให้ไม่สามารถออกกำลังกายในรูปแบบเดิมได้นะครับ จึงต้องมีการปรับวิธีการออกกำลังกายให้เหมาะสม สำหรับคำแนะนำเนี่ยควรจะรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นอนหลับให้เพียงพอ ดูแลเรื่องสุขอนามัย การกิน การจับต้องสิ่งของ และต้องล้างมือบ่อยๆ งดเว้นการจัดแข่งขันวิ่งทุกประเภท เพราะถือเป็นการเคลื่อนย้ายประชากร เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เลือกออกกำลังกายในสถานที่โล่งแจ้ง ไม่มีคนพลุกพล่าน ไม่รวมกลุ่มกันออกกำลังกาย ในกลุ่มนักกีฬาที่ต้องมีการฝึกซ้อม ต้องระวังมือไม่สะอาดมาถูใบหน้า เมื่อมีเหงื่อออกต้องนึกเสมอว่าได้ล้างมือแล้วหรือยัง มีผ้าสะอาดมาเช็ดเหงื่อและเครื่องใช้ส่วนตัวที่ไม่ปะปนกับใคร การวิ่งจะทำให้หายใจแรงขึ้น โอกาสหายใจเอาลมออกมาจากระยะไกลกว่าปกติ จึงต้องคำนึงถึงโดยกำหนดระยะห่างทางสรีระมากกว่า สอง เมตร ควรจำกัดการวิ่งกับเพื่อนเพียง หนึ่งถึงสอง คน ไม่ไปเป็นกลุ่มใหญ่ และกำหนดระยะห่างไม่น้อยกว่า สอง เมตร ระยะที่วิ่งฝึกซ้อมจะต้องไม่มีการไปพบปะผู้คนที่อยู่กันจำนวนมากนะครับ และนี่ก็คือข้อแนะนำสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายโดยการวิ่งในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ